นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แม่หม้ายไร้เดียงสาตอนที่6อันที่จริงสรัญญาก็ไม่รู้ว่าเธอจะพาวิษณุไปเที่ยวที่ไหนหรอก เธอมาพาเขาเดินเที่ยวตลาดนัดเล็กๆ แวะชิมกินโน่นกินนี่ไปตามประสา ก่อนจะไปจบกันที่ดูหนังสักเรื่อง ออกมาก็ไปรับประทานอาหารอร่อยๆมองเผินๆ เหมือนสามคนพ่อแม่ลูก เพียงแต่สรัญญาออกจะขัดเขินที่เขาส่งสายตามาให้เธอบ่อยๆ วิษณุชอบบรรยากาศแบบนี้ แบบที่เป็นอยู่ เขาไม่คิดว่าภูพิงจะน่าเบื่อที่เป็นตัวขัดขวางระหว่างการหว่านเสน่ห์ในการจีบสรัญญาในแบบของเขา ภูพิงเป็นเด็กที่มีสมาธิดี หัวไว ไม่ทำตัวทะโมนแบบเด็กชายทั่วไป จนเขาคิดว่าคงได้รับการอบรมสั่งสอนมาดีจากสรัญญา เธอมีรังสีของความเป็นแม่ และเป็นครูที่ดีอยู่ในตัว อีกอย่างที่เขาสงสัยในตัวเธอก็คือ เธอไม่เหมือนสาวๆทั่วๆไป คือเธอไม่เคยส่งสายตาทอดสะพานอย่างจงใจ ออกจะหลบสายตาเขา มีท่าทีเอียงอายมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้มาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าแบบเธอที่เคยผ่านผู้ชาย ผ่านการมีสามีมาก่อน จนกระทั่งมีลูกในวัยเรียน จะทำให้เธอรู้จักโลกมากกว่านี้ และเข้าใจสายตาของเขาที่พยายามจะสื่อออกมาเป็นนัยๆ แต่แปลกเหลือเกินที่เขากลับไม่รู้สึกเช่นนั้นกับหญิงสาวเลยสักนิด เกือบ2 ทุ่มที่ออกมาจากโรงหนัง หมีภูตัวโตหลับตั้งแต่หนังยังไม่จบ เดือดร้อนคนพามาเที่ยวต้องอุ้มพาเจ้าตัวโตมาที่รถของเขา สรัญญารีบเปิดประตูรถให้กับเขาก่อนที่เขาจะขึ้น แล้วค่อยๆวางร่างอ้วนตุ้ยของเด็กชายลง ก่อนที่ความเจ้าเล่ห์ของเขาน่ะจะชนเข้ากับร่างบอบบางของเธออย่างจงใจ ระหว่างที่ตัวติดขัดกันอยู่ตรงระหว่างประตูรถ จนร่างเล็กๆเซถลา และเขาก็แกล้งโอบรัดเธอ ด้วยเกรงว่าเธอจะล้ม เขาจงใจกอดรัดร่างนุ่มนิ่มหอมกลิ่นจางๆ กลิ่นหอมผสมกับกลิ่นกาแฟสาวแม่ม่ายไร้เดียงสาเผลอร้องเบาๆแล้ววางมือลงที่อกแกร่ง เขากอดรัดเธอแน่นหนาทำให้เธอเผลอเงยหน้าสบตาเขาดวงตาสีเข้มทอดมองสบตาเธออย่างอ้อยอิงก่อนจะก้มลงมองริมฝีปากอิ่มของเธอราวกับเขาปรารถนา ขอโทษครับผมผิดเองเขากระซิบริมหูไม่ยอมปล่อยมือจากร่างบอบบางของเธอขณะที่แก้มของหญิงสาวร้อนผะผ่าวได้กลิ่นน้ำหอมจากตัวเขาพาให้หัวใจสั่นหวิว เธอรีบตอบเขาอย่างระล่ำระลัก ไม่เป็นไรค่ะ เธอเอ่ยเสียงแผ่วรีบผลักอกแกร่งห่างตัวแล้วรีบถอยออกมาเธอทำตัวไม่ถูกรีบเปิดประตูรถฝั่งด้านข้างคนขับแล้วรีบขึ้นนั่งกระทั่งเขาทำหน้าที่สารถีนั่นแหละ จึงสัมผัสได้ว่าบรรยากาศ บนรถนั้นเงียบงันเกินไป ผมขอโทษนะครับถ้าจะทำให้คุณจ้อยไม่พอใจ เขาแสร้งทำเสียงอ่อนจนสรัญญารู้สึกไม่ดีเสียแทน เออช่างเถอะค่ะฉันไม่ได้โกรธเธออึกอัก ขยับตัวไปมาเหมือนไม่มีสติที่จะตอบรับเขามือของเธอเย็นเฉียบ เธอจะตอบเขายังไงล่ะ ว่าเธอไม่ชินหรือจะสารภาพไปตามตรงว่าเธอเอง ไม่เคยได้รับการสัมผัสแบบนี้แล้วจู่ๆเขาก็เอื้อมมือของเขามาจับมือของเธอที่กำลังเหน็บผมที่หูท่าทางของเธอกำลังทำให้เขานึกสงสัย เธอตกตะลึงที่เขาทำอย่างนั้นอย่างวิสาสะ และก็ยังแปลกใจมากที่มือนุ่มๆของเธอเย็นเฉียบ หนาวหรือเปล่าครับเขาถามด้วยท่าทางตกใจแต่เธอรีบส่ายหน้า เปล่าค่ะ รีบตอบท่าทางกระวนกระวายเงอะงะไปหมด เธอจะบอกเขาได้ยังไงว่าเธอไม่เคยเข้าใกล้ใครขนาดนี้มาก่อนขนาดกับพ่อของภูพิงเธอยังยอมให้เขากอดหอม นานๆครั้ง แต่ทว่าวิษณุก็ถือโอกาสถึงเนื้อถึงตัว แม้เธอจะเข้าใจว่าเขาเองไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็อดไม่ได้ที่เธอจะรู้สึกวาบหวามใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบถึงขนาดนี้ จนเขาคิดว่าเขาคิดไปเองที่เธอไร้เดียงสาอ่อนประสบการณ์เรื่องเซ็กส์ หรือการเข้าใกล้ผู้ชาย แต่มันจะเป็นไปได้หรือในเมื่อลูกของเธอก็ตัวโตขนาดนี้แล้ว แต่เธอก็ไม่ได้ห้ามปราม หรือสะบัดมือหนีมือของเขานี่นา หรือว่าเธออาจแสดงว่าอ่อนเดียงสาก็ได้ มิใช่ว่าเขา จะไม่เคยเจอมารยาหญิงเสียเมื่อไหร่ สรัญญาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเธอถึงไม่คิดจะสลัดมือออกจากการเกาะกุม มือของเขา มือของวิษณุใหญ่และอุ่นจนเธอวางใจ แม้จะขวยเขินแต่ก็รู้สึกดีในเมื่อเขาก็ดีกับเธอกับลูกบุญธรรมของเธอ กระทั่งมาถึงที่ร้าน เธอบอกให้เขาวนเข้าไปจอดทางด้านหลัง ซึ่งใกล้กับประตูมากกว่า ขณะที่เขาจอดรถ เธอก็ลงไปเปิด ไปปลุกภูพิง เด็กชายค่อยๆตื่นขึ้นมา ก่อนจะเดินโซซัดโซเซ ไหว้ลาคุณลุงเอกของแก แล้วโบกมือหยอยๆ เดินขึ้นห้องของตัวเองไป ขณะที่สรัญญายืนรอที่จะส่งเขา วิษณุยังคงอ้อยอิง วิสาสะจับมือนุ่มๆของหญิงสาวเอาไว้ ก่อนที่เขาจะสบตาเธอ ปล่อยเถอะค่ะ เธอหลบตาเขา พยายามดึงมือออกจากการจับ อันอบอุ่น เขาขืนมือเอาไว้ก่อน ก่อนจะก้มลงจรดริมฝีปากลงจุมพิตที่มือของเธอ ไม่รู้ทำไมปกติเขาไม่ทำแบบนี้ ปกติเขาไม่ทำแบบนี้หรอก ยิ่งปลอดคนเขายิ่งรุกคืบอย่างหนัก แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงอยากจะทนุถนอมเธอเอาไว้ คราวนี้ แก้มที่ร้อนอยู่แล้ว ร้อนจี๋ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันคงแดง อย่างกับเชอร์รี่สุก เธอได้แต่มองริมฝีปากสีชมพูของเขาที่บรรจงจุมพิตลงบนข้อนิ้วของเธอ ราวกับเขาทนุถนอมเธอ ไม่ใช่จู่โจมแบบที่ผู้ชายมักมากหวังได้ชิม อย่างที่เธอเคยเจอมาก่อน เขาเงยหน้าสบตาเธอ เมื่อเห็นแก้มของเธอแดง ก็ยิ่งยิ้มบางๆ เธอเขินเขา และมันดูน่ามองชะมัด แม่ครับ ผมหาผ้าขนหนูไม่เจอ เสียงตะโกนของภูพิงทำให้สรัญญาสะดุ้ง เธอไม่คิดมาก่อนเลยว่า ระหว่างเธอกับวิษณุจะรวดเร็วถึงขนาดนี้ เธอรีบดึงมือออกจากมือของเขาทันที และเขาก็ยิ้ม เดี๋ยวนะจ๊ะ แม่กำลังจะขึ้นไป รีบขานลูกชายเสียก่อนแล้วหันมาหาเขา ขอโทษนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ ผมต่างหากต้องขอบคุณ หวังว่าคุณคงไม่โกรธนะครับ ที่ผม เขาอึกอัก เขาพูดไม่ถูกจริงๆ และมันเป็นครั้งแรกที่เขากลายเป็นบื้อใบ้ ราวกับนี่ไม่ใช่ตัวตนของเขา ไม่ใช่แบบที่เขาคุ้นชินสักนิด แบบเขามันต้องจู่โจมถึงเนื้อถึงตัวสิ ถึงจะถูก ไม่รู้ทำไมเขากลับทำกับเธอแบบนั้นไม่ได้ เขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเช่นกัน มันเหมือนปฏิกิริยาของเธอ มันทำให้เขาต้องค่อยเป็นค่อยไป ขับรถดีๆนะคะ ระวังด้วยค่ะ ไม่รู้ทำไมเธอต้องเป็นห่วงเขาด้วย ไม่รู้ว่าทำไมเธอต้องเงอะงะ ทำอะไรไม่ถูก เขามีอิทธิพลกับเธอมากมายเหลือเกิน ครับ ฝันดีนะครับ เขาเอ่ยอย่างอ่อนโยน ดวงตาของเขาไม่มีแววเจ้าเล่ห์อีกต่อไป เมื่อเขาผละจากสรัญญาแล้วไปขึ้นรถ เธอยังคงยืนมองเขา และเป็นเขาเองที่ตะโกนลงมา ปิดบ้านสิครับ เร็วเข้า เมื่อเขายังแสดงความเป็นห่วง เธอจึงรีบปิดบ้านตามคำสั่งของเขา ริมฝีปากอิ่มยังคงระบายรอยยิ้มไปทั้งดวงหน้างดงาม กับความผลิบานของหัวใจสาว แม่ม่ายที่เคยตายด้านมาหลายปี กำลังผลิบานเริ่มใหม่กับชายที่เธอแทบไม่รู้จักเขาเลย จบแล้วนะคะ แม่ม่ายไร้เดียงสาตอนที่6 ต่อฝากนิยายด้วยเนาะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อาการหนัก ห้ามอาการไอกับอาการเวียนหัวไม่ได้เลยนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรสิ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวก็คงหายเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ